สวัสดีครับ อยู่กับเดลซาซา Channel กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ <coughs> มีการอัปเดตใหม่ นี่ Ranger ตัวใหม่มาแล้ว เนี่ย นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ gacha แน่นอนไม่พ้นที่ไหนได้นะครับ ก็สูตรไม่รู้คิดมั่วๆเองนะครับ ไปเลย stage หลักก่อน ผมใช้เพื่อนไว้ยัง ไม่แน่ใจ ยังไม่ได้ใช้ อ๋อ โอเค let's go ก็ไป เดี๋ยววันนี้ก็ไม่มีสนทนากับ GG กันเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ก็ยุ่งๆนะครับ เขานะครับ ยุ่งๆ ไม่ใช่ผม โอ้ ได้ตัวดี ได้ตัวดี โอ้ดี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  โอเค พัดกลับไปก่อนเลยนะครับ พัดกลับไปก่อนเลยนะครับ ยิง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  ไม่รออะไร ยิงยิงยิง ยิงซ้ำยิงยิงยิง โอ้ยรีบเอ้ย ป้อม เฮ้ย ท่านผู้ชมดูป้อมดิ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ชักจะแปลกๆ ชักจะแปลกๆ ป้อมแข็งขึ้นใช่ไหม คิดไหม ว่าป้อมแข็งขึ้น โอเคครับ ยืนหยัดสู้ครับ เออ โอ้โห โอ้โห ยืนหยัดสู้ จนถึงที่สุด โอ้โห นะครับ ก็ลืมบอกไปว่าวันนี้มันมีอัปเดตมา หรือบอกไปยัง นะครับ ก็ มีอัปเดตมานะครับ ก็แบบว่า นั่นแหละ ไป ต่อ ด้วย stage พิเศษ อ้าว อยู่นี่ โอเค เฮ้ย what เดี๋ยวทำไมมันไม่มีฮีโร่ ตรงนี้มี อ้าวทำไมมงขยับไปอยู่ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย อ้าวมูลขยับมาอยู่นี่อีก นะครับ เฮ้ยชักจะแปลกๆอ้าวคนนี่ แล้วนี่ล่ะ ตรงนี้ไม่มี ตรงแรกอะ ไม่มีนะครับ มันแปลกๆไงก็ไม่รู้ โอ้เข้าไปเข้ามานะครับ แปลกไหมท่านผู้ชม อันนี้ไม่แปลก รู้สึกแปลกๆไหม ต้องเล่นกะโหลกหินอมตะ2เหรอ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวขอดูนี่ก่อน เพื่อนเราว่า เพื่อนอยู่99ตอนนี้จัดทีมเป็นยังไงบ้าง ทีมอย่างนี้อีกแล้วเหรอ ไม่ชอบเลยทีมเนี้ยมันรู้สึกกากๆไงไม่รู้ นะครับ ก็โอเค นะ ก็PVP อ้าว PVP ดับอ่ะ คิวเลต ไป เฮ้ยเดี๋ยว ดาวม่วงเหรอ คล้ายๆ6ดาวปะ แปลกแปลกแปลก นะครับแปลก แปลกสุดยอดเลย นะครับตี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  เดี๋ยวนะ โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ย ทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ เฮ้ยโหดไปโหดไป พี่ครับพี่โหดไปโหดไปพี่ พี่โหดไปพี่โหดไป พี่โหดไป พี่เอ๋ยพี่โหดไป โค เฮ้ยอย่างงี้ไม่เริ่มชักจะไม่ใช่ละ ชักจะไม่ใช่ละ ชักจะไม่ใช่ละ โค ท่านผู้ชมดูนะครับ ดู ดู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  โอ้โห ตีไม่ถึงตัวสักนิดนะครับ เอาใหม่อีกสักรอบ เพื่อไม่ให้เป็นการ เสียอารมณ์ โจเกนโจเกน นะครับชุนหลีนะครับโจเกน เนี่ยมันโหดไปอ่ะ นะ มันโหดไปอ่ะ เนี่ยดู โดนทีหายหมด โดนทีหายหมด โดนทีหายหมดเห็นไหม ดู มันเกิดอะไรขึ้น โอ้ holy moly นะครับนี่ก็เป็นหนึ่งในสูตรผมนะคือเล่นอะไรก็ได้นะครับเล่นก่อนแล้วค่อยสุ่มนะครับไม่ใช่เปิดมาปุ๊บสุ่มเลยนะครับ ไม่ต้องรำคาญนะครับ เพราะว่ามันไม่มีอะไรทำจริงๆนะ โอ้โหนั่น ตีโดนตัวไหมเนี่ย โอ้โห พอเหอะพอเหอะ พอเหอะหัวร้อนเกมมิ่งเลยนะครับอย่างนี้ นะครับนะมาเก็บของนี่กัน โอเคเฮ้ยกด นึกว่าจะได้สัก6ดาว ทูทังกี้ไหนดูดิ โอ้ย ทำไมมันเป็นอย่างนี้ เริ่มชักจะเครียด เดี๋ยวเราลืมเข้าร้านค้า แต่เดี๋ยวเก็บรางวัลล็อกอินก่อนนะครับ แน่เก็บ ดูร้านค้าก่อนนะว่ามีกบแดง7ดาวเปล่า นะครับ ก็ต้องมาส่องทุกวันนะครับ ว่ามีนะนี่ไง โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวเราทำคลิปแยกเดี๋ยวเรา เล่น arena กัน นะ จะเดี๋ยวค่อยเล่นนะครับเดี๋ยวผมจะไปเล่นนอกรอบนะครับ เพราะเวลาไม่พอแน่มา สุ่ม gacha สุ่ม gacha โอเคเดี๋ยวผมย้ายสถานที่สักครู่นะครับ แต่สถานที่นั้นอาจจะมีเสียงรบกวนนะครับก็คือห้องพักผมเองโอเค let's go ไปกัน โอเคนะครับมาต่อกันเลย เดี๋ยวเรามาสุ่มที่ห้องพักอาจจะมีเสียงรบกวนนะครับโอเค มากดยกเลิกนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19นะครับผมกดครั้งที่20นะครับเลขที่ผมชอบนะครับ เป็นเลข10นะครับ ในชอบที่สุดในเลข10ก็เป็นเลข20นี่แหละครับ โอเคนะครับ ขอร้องเถอะ ขอร้องเถอะ ขอตัวดีๆนะ please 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 โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆเปิดนะครับ เออจะ เฮ้ย7ดาว เอ้ย โอเค อย่างน้อยก็ยังดีอ่ะ คิดในแง่บวกนะครับ อย่างน้อยก็ยังดีอ่ะ7ดาวนี่หายากนะ บอกเลยนะครับ จะทำให้ผมสามารถอัพเจ้าแชมเปญนี่ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวอีกไม่นานนะครับ เราก็จะได้เห็นโรสแชมเปญนะครับ นี่ยัดเข้าไปนะครับ เหลือแค่ตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเล่น arena นอกรอบนะครับ โอเค ก็สำหรับครั้งนี้นะ ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บาย